ถึงเวลาที่เราจะต้องลงนากันแล้ว บอกเลยว่าแค่กลิ่นก็แรงมาก
ขั้นตอนที่เราจะทำกิจกรรมดำนานะฮะเราจะเริ่มจากอันที่หนึ่งเลยคือว่าคาดนาก่อนแต่ปกติเนี่ยจะใช้รถใช้เครื่องจักรหรือใช้ควายแต่วันนี้เราจะใช้คนแทนเพื่อให้มันได้ความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยว่าควายเนี่ยเวลาเขาช่วยเราทำงานเนี่ยมันหนักขนาดไหนการดำเนี่ยก็จะดำลักษณะก็คือการดำนาก็คือว่าเป็นการเดินถอยหลังนะครับพ่อจะดูว่าตรงไม่ตรงถ้าไม่ตรงก็ให้ทำใหม่
<laughs>
เรา
โอเคค่ะใครที่นะคะที่บอกว่าควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่โง่
ลงมือครับ
ไม่ใช่นะคะควายเป็นสัตว์ที่ขยันแล้วก็มีพระคุณกับเรามาก
ใช่
คนที่โดนด่าว่าโง่ต้องภูมิใจ เพราะว่าเขาด่าว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีพระคุณกับเขา
มีประโยชน์มาก
ไปดำนากันดีกว่า
เชิญครับ
<laughs> ตีตีมาตีมาตีมา แป๊บนึงนะ ไม่มันเดินยากอ่ะ เอ้ยเริ่ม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 แล้ว
อย่าให้ล้มอย่าให้ล้มนะทำยังไงก็ได้แต่อย่าให้เหล็กไปถูกขากันแล้วกัน ร่วมหน่อย ลงไปหน่อยดิลงไปถ่ายรูป
อ่า
ไป
เดี๋ยวไปแคปเอา
ตลกยัง
เอายังยัง
เฮ้ยโดนดูด